สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังจะลงได้ในช่วงไหนค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่เก้าเกิดวันที่เก้ามกราคมสองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่เก้ามกราคมสองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะตามระเบียบเลยก็คือท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะมาเข้าสู่คำถามค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะเก้ามกราคมสองห้าหนึ่งศูนย์ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนไม่ควรให้เกินเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพราะอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นต้นไปซึ่งเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะเป็นไปตามระเบียบกันเลยไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปีพศไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ